สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว อ่า ที่เจาะล้อนะครับของ Enomoto นะฮะ เป็นร้านคุณลุงที่อยู่ญี่ปุ่นนะฮะ ที่ทำ เครื่องมือสำหรับ Tamiya Mini four Wheel นะครับผม อันนี้ผมได้มือสองมานะฮะ จุดเด่นของตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็คือว่า สังเกตด้านใต้นะฮะ จะเป็นร่องของ ขนาดล้อต่างๆนะครับ แล้วก็ ส่วนหัวเนี่ย หัวเกลียวเนี่ย จะเป็นหัวที่ เป็นฝาแบนนะฮะ ใช้กดตัวดุมล้อได้เลยนะครับ ต่างกับตัวที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้ยังไงก็คือ ก่อนหน้านี้ จุดด้อยของมันก็คือว่า มันแยกชิ้นส่วน มีหลายขนาดให้ใส่นะฮะ ก็คือ ถ้าหายไปชิ้นหนึ่งนี่ก็แย่เลย โดยเฉพาะชิ้นหลักๆที่สำหรับใส่พวกล้อกลาง ล้อใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัว ซีตัวปากเกลียวเนี่ยจะเป็นหัวจะไม่แบนก็คือมันจะ มันจะพอดีกับตัวดุมล้อเลย นี่นะฮะ ส่วนอันนี้ เนื่องจากว่าเป็นหัวแบนก็คือทำให้แบบกดหัวล้อได้พอดีเลยนะครับ ส่วนวิธีใช้ก็ไม่ยากใส่ล้อขนาดไหนก็ได้เข้าไปนะฮะ มันจะ มันจะพอดีกับ ตัวตัวตัวบล็อกที่รองเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะปึ๊บ แล้วก็ ทำการ กด ให้พอดี จะเห็นว่าตัววงกลมที่กดดุมล้อจะใหญ่นิดนึงนะฮะ ยังไงก็กดลง ตรงกลางพอดีแน่นอนนะครับ จากนั้น เราก็ใช้วิธีเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือ เอา ตัวสว่านเจาะล้อเนี่ยเจาะเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ หมุนหมุนหมุนจนมันจะมีรูทะลุเนี่ยนี่แหละฮะ ก็คือสำเร็จ แล้วก็แกะออกมา ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม เหมือนที่เจาะล้อทั่วไปนะฮะ อันนี้ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบ ข้อดีข้อเสียนะครับ ของสองชิ้นนี้นะฮะ ข้อเสีย ของตัวนี้ก็คือว่าถ้ากรณีเราใส่ล้อเช่น ล้อกลางอะไรพวกนี้ พอยัดไปเนี่ย บางทีบางล้อเนี่ย มันจะแน่นนะฮะแน่นแน่นมาก ผมเอาล้อนี้แล้วกัน นี่นะครับมันจะแน่น ทีนี้พอดึง จะไม่ออก แล้ว มันจะไม่มีที่ดันนะครับต้องมีขยงขยับนิดนึงนะฮะ ก็คือข้อเสียคือวิธี เวลาแกะล้อบางล้อเนี่ยยาก ส่วนข้อดีก็คือว่าเวลากด ล้อเนี่ยตรงแน่นอนไม่เบี้ยว อันนี้ก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ตัวซี่ล้อเนี่ยมันพอดีกับดุมล้อเลยฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรากดเข้ากับรูตรงนี้ไม่แน่นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ เบี้ยวได้นะฮะส่วนข้อดีก็คือกดล้อออกง่ายนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิว ที่เจาะล้อของ Enomoto ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกัน อันนี้ผมฝากนิดนึงว่าตอนนี้ผมมีระบบ สมาชิกสมัครไว้นะครับจะมี ลิงก์เขียนว่าสมัครสมาชิกอยู่อยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนคลิปผมก็กดสมัครกันได้เลยนะครับไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ สมัครแล้วจะได้อะไรสมัครแล้วก็ อ่า สมัครแล้วเวลาคอมเมนต์เนี่ยก็จะมีไอคอน ตามรูปนะฮะเป็นสมัครสมาเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ผมก็มีโปรเจกต์ที่จะแบบว่าทำคลิปเพื่อเป็นการตอบแทนก็จะเป็นการทำคลิปรถที่มีความละเอียดไม่มีการเร่งความเร็วไม่มีการ ตัดข้ามช็อตแบบเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผม เพื่อเป็นของตอบแทนสำหรับผู้มีผู้อุปการะคุณนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ